สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องเมืองไทยสบายมากนะครับ คลิปที่จะรวบรวมเอาเรื่องราวต่างๆของนักท่องเที่ยวพูดถึงคนไทยประเทศไทยและวัฒนธรรมไทยนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆครับเราจะรู้จักกันดีสิ่งที่เป็น signature เออมันมีหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารการเดินทางสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนเสื้อผ้าการแต่งกายมารยาทโอ้โหเยอะแยะมากมายพูดได้ว่าเป็น culture แบบหลากหลายมากเพราะว่าเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและอย่างหนึ่งที่ชาวต่างชาติได้มาเที่ยวและสัมผัสนั่นก็คือรถตุ๊กๆครับวันนี้ผมจะรวบรวมเอาความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับรถตุ๊กๆครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรากลับมาชมกันนะครับมาฟังเรื่องราวและเนื้อหานี้นะครับสำหรับชาวต่างชาติที่คิดอย่างไรเกี่ยวกับเมืองไทยประเทศไทยในเรื่องของรถตุ๊กๆนะครับภาพประกอบทุกภาพเป็นภาพ เอ ไอ เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงของคลิปนี้เท่านั้นนะครับชาวต่างชาติท่านแรกเขาพูดถึงความตื่นเต้นแล้วก็ลมปะทะหน้านะครับคุณอเล็กซ์นะครับเป็นชาวอเมริกันเขาได้บอกเอาไว้ว่าการนั่งรถตุ๊กๆครั้งแรกในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะมันเป็นเหมือนรถไฟเหาะส่วนตัวที่แล่นไปตามถนนที่วุ่นวายของเมืองไทยเลยได้เห็นชีวิตชีวาของกรุงเทพแบบใกล้ชิดมากๆลมปะทะหน้าตลอดทางทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวาถึงแม้ว่าจะมีการจราจรที่หนาแน่นบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้ลองแล้วมีความรู้สึกดีจริงๆคนต่อมาคุณเบลล่าชาวอังกฤษเขาบอกว่าฉันชอบความรู้สึกเวลาที่ได้นั่งรถตุ๊กๆมากเลยนะมันเป็นพาหนะที่แปลกใหม่แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของไทยมากแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือราคาเพื่อนๆโอ้โหอันนี้เราเจอบ่อยในเรื่องราคานะครับฉันเคยได้เรียกเก็บเงินแพงกว่าแท็กซี่สำหรับระยะทางเดียวกันบางครั้งก็มีความพยายามพาไปร้านที่ไม่ต้องการดังนั้นต้องต่อรองราคาก่อนขึ้นเสมอแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางในแผนที่ให้ดีด้วยนะต่อมาคุณโคตะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับตุ๊กตุ๊กไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B เท่านั้นนะแต่มันคือการผจญภัยบนท้องถนนผมเคยนั่งรถตุ๊กๆตอนกลางคืนในกรุงเทพเพื่อไปตลาดกลางคืนมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากได้เห็นแสงสีของเมืองในยามค่ำคืนและคนขับก็ขับได้คล่องแคล่วท่ามกลางการจราจรที่คึกคักมันแตกต่างจากการนั่งแท็กซี่หรือว่านั่งรถไฟฟ้าโดยสิ้นเชิงเลยคนต่อมาคุณลิลลี่ชาวออสเตรเลียนะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่ายอมรับว่าตื่นเต้นมากแต่ก็แอบกังวลในเรื่องของความปลอดภัยอยู่บ้างนะอ่ะแน่แหละขับเร็วซะขนาดนั้นใครที่ไม่เคยสัมผัสรถตุ๊กๆในกรุงเทพนะครับ คนต่างจังหวัดเองเนี่ยต้องลองได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถตุ๊กๆที่ต่างจังหวัดบ้านเรานะ ผมก็เป็นคนต่างจังหวัดคนหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีความแตกต่างจากรถตุ๊กๆที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าแอบกังวลในเรื่องของความปลอดภัยอยู่บ้างนะ เพราะว่ามันไม่มีเข็มขัดนิรภัย และก็ดูเหมือนจะไม่มีโครงสร้างป้องกันที่ดีเท่ากับรถยนต์ทั่วไป บางจังหวะที่คนขับเร็วหรือว่าเบรกกระทันหัน ก็ทำให้ตกใจได้ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ และเป็นส่วนหนึ่งของการที่มาเที่ยวในประเทศไทย คนต่อมาคุณคามิลานะครับ ชาวสเปน ฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอคนขับรถตุ๊กๆที่ใจดีนะ เขาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทาง แล้วก็ยังช่วยพาฉันไปซื้อของที่ระลึกราคาดีอีกด้วย เขายิ้มแย้มแล้วก็เป็นมิตรมาก ทำให้การเดินทางสนุกสนาน แล้วก็ประทับใจมากจริงๆ ไม่ได้แค่พาไปส่งเท่านั้น แต่ก็ยังให้ประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับคนไทยอีกด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นมารยาทของรถตุ๊กๆ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ คนต่อมาคือคุณโอลิเวอร์จากเยอรมันนะครับ เขาได้บอกเอาไว้ว่า สำหรับผมนะครับ ตุ๊กตุ๊กให้ความรู้สึกอิสระมาก แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศเมืองอย่างแท้จริง การได้นั่งแบบเปิดโล่งทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆได้ดีกว่ารถยนต์ปรับอากาศ ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งอากาศเย็นสบายยิ่งฟินไปใหญ่ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสำรวจตรอกซอกซอยเล็กๆ ที่รถใหญ่เข้าไม่ถึง อ่า อันนี้คงชอบสำรวจเมืองมากๆนะครับ คนต่อมาคุณโซเฟียนะครับ จากแคนาดาเขาได้บอกว่า ฉันมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีเกี่ยวกับรถตุ๊กๆนะ อ่า อันนี้ดีมากอยากรู้ว่าไม่ดีอย่างไรนะครับ ครั้งหนึ่งคนขับพยายามที่จะพาฉันแวะร้านเพชรแล้วก็ร้านตัดสูทซึ่งฉันไม่อยากจะไปเลย มันทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์ แต่ก็มีบางครั้งที่นั่งรู้สึกแล้วสนุกตื่นเต้นแล้วก็คนขับก็ดีมาก ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโชคช่วยหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็มองว่าคนขับอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณลีโอจากฝรั่งเศสนะ เขาได้บอกว่าคุณนะต้องมาเมืองไทยแล้วถ้าไม่นั่งรถตุ๊กๆนะ เหมือนมาไม่ถึง มันเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพเลยนะ ที่ว่าทุกคนจะต้องได้มาลองสักครั้งหนึ่ง แม้ว่ามันจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าแท็กซี่หรือว่ารถไฟฟ้า แต่ความรู้สึกของการนั่งรถสามล้อเครื่องที่ขับเคลื่อนอย่างคล่องตัว ไปตามท้องถนนที่จอแจของกรุงเทพมันคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น เอาล่ะนั่นก็คือตัวอย่างประสบการณ์นะครับที่มีการถ่ายทอดจากนักท่องเที่ยวที่มีความคิดเห็นหลากหลายนะครับ ปัจจัยหลักๆผมมองว่ามีทั้งหมดอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูหากจะเพิ่มเติมอะไรนะครับ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของ คนขับรถตุ๊กๆนะอันนี้อยากจะขอฝากนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีอาชีพขับรถตุ๊กๆนะครับแล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้นะครับผมอยากจะฝากให้มีความซื่อสัตย์มีความตรงไปตรงมามีความน่ารักไม่โก่งราคานะครับจะเป็นเรื่องดีมากๆจะเป็นเสน่ห์ของคนไทยแล้วคุณก็จะได้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะคนตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยที่อยากนั่งรถตุ๊กๆเป็นเพราะว่าอยากลองเท่านั้นเองจากที่ผมศึกษามาเห็นตัวอย่างมาก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาแค่อยากลองครับไม่ได้เลือกเพราะอยากจะนั่งโดยที่ไม่อยากนั่งสิ่งอื่นเป็นประการแรกเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับถ้าเลือกว่านั่งรถตุ๊กๆเพราะความปลอดภัยเพราะมันถูกเพราะมันสะดวกสบายอันนี้จะเป็นเหตุผลหลักที่ดีมากๆซึ่งเขาจะใช้บริการซ้ำๆอยู่เสมอแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเลือกเพราะอยากลองแสดงว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่เขาจะทำนะครับอันที่สองเนี่ยนอกจากคนขับรถตุ๊กๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยครับอ่าเรารู้อยู่แล้วว่ารถตุ๊กๆใน ไม่ใช่ในเมืองไทยนะในเฉพาะกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่เนี่ยมีการขับรถที่เร็วมากนะครับอันนี้อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักนะครับแล้วก็ความแม่นยำของเส้นทางของคนขับรถตุ๊กๆด้วยนะครับและสามสุดท้ายนะครับในเรื่องของราคาครับผมบอกเลยว่าอย่าไปโก่งราคาเขาเลยถึงแม้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามีตังจ่ายเพราะบางคนก็ไม่ได้มีตังจ่ายครับแล้วอีกอย่างการที่เขาเลือกมาเที่ยวในประเทศไทยหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เขาเลือกมาเที่ยวเพราะว่าบ้านเรามันถูกครับเป็นสาเหตุหนึ่งสาเหตุหลักอาจจะเป็นเพราะความสวยงามเพราะผู้คนอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นหลักนะครับติด top five top หนึ่งในห้าเลยก็คือในเรื่องของราคาถูกและเรื่องราคาของการโดยสารนะครับของพาหนะต่างๆในประเทศไทยซึ่งตุ๊กๆก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเมื่อได้ลองแล้วเขาก็อยากให้มันราคาถูกอย่าไปโกงราคาอย่าไปโขกสับราคาเลยครับถ้าคุณทำได้นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับลูกค้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีประเด็นอื่นที่อยากจะฝากไว้ไหมเคยสัมผัสไหมกับรถตุ๊กๆในกรุงเทพเป็นอย่างไรบ้างอยากให้เพื่อนๆได้ถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านมาทางคอมเมนต์ในช่องของเมืองไทยสบายมากภายใต้คลิปนี้ให้หน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ